นี่นะครับพี่เขามาจากลพบุรีนะครับเนี่ย ซูซูกิแวนแวนโอ้โห คันนี้ราคา150,000นะครับเนี่ย เครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับพี่ครับ
200 ซีซี
200 ซีซีครับ ล้อใหญ่มาก
ก็ซื้อวิ่งมา
ออกมานานยังครับเนี่ย
ปีที่7แล้ว
7 ปีแล้ว ใหญ่ใหญ่มาก
ชักจะขี่ไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
อายุเยอะขึ้น เริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม คงจะ ขึ้นเขาสบายสบายเลยใช่ไหม
ก็ หนักๆก็พอได้
อืม อืม พี่มาจากลพบุรีนะครับ ครบอุปกรณ์ครบหมดเลย นี่มีใส่แก้วด้วย